รถแห่แห่ไปเลยเปิดแล้วเปิดแล้วยี่สิบบาทแล้วของทัดดาวเรามีทำให้อยู่แล้วคืออีกอย่างหนึ่งเรายิง ad Facebook ให้ด้วยแล้วพอเขาจะเดินทางมาที่ร้านสมมุติเดินทางมาไม่ถูกก็แค่เปิด จี พี เอส เนี่ยทัดดาวเราทำให้อยู่แล้วนะโฆษณาบน Facebook เอ่อ แล้วก็ปักหมุดให้บน Google นะครับพอเสร็จปุ๊บเราเดี๋ยวนี้เรามาสร้างเพจให้อีกไอ้ที่เป็นบริการตัวใหม่ที่ผมบอกนะ ลูกค้าครับ ช่วงโควิดน่ะไม่ว่าช่วงเศรษฐกิจเป็นแบบไหนเนี่ยมันก็จะมีคนขายดีกับคนขายไม่ดีไหมถูกต้องไหมครับแล้วเราจะเป็นคนขายดีได้ยังไงอย่างทัดดาวเนี่ยเราขายดีมากนะฮะในช่วงโควิดในช่วงสามปีนี้มาเนี่ยเขาขายดีแบบขายดีมากนะครับซึ่งหัวข้อวันนี้เนี่ยมันตรงใจเหลือเกินนะฮะกับคนที่แบบประสบปัญหาโควิดขายได้น้อยจะเพิ่มยอดขายยังไงนะแล้วแบบเห็นผลทันทีด้วยนะ ที่เขียนผมเขียนไว้เนี่ยแบบเห็นผลทันทีด้วยเออทำยังไงนะครับ ทัดดาวเราเนี่ยอ่า อย่างแรกเลยอ่ะช่วงโควิดแล้วเนี่ย เราเปลี่ยนจากออฟไลน์เป็นออนไลน์นะฮะก็เลยขายได้เยอะนะไม่ใช่เปลี่ยนเพิ่มช่องทางนะครับจากตอนแรกมีออฟไลน์อย่างเดียวเราเพิ่มเป็นออนไลน์ด้วยมันก็ขายได้เยอะเพราะว่า จำนวนการคนคนมองเห็นเยอะขึ้นนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตีแผ่นะครับลูกค้า โอเคสามวิธีเพิ่มยอดขายให้ร้านยี่สิบบาทลูกค้าจดเลยเน้นๆเลยนะ เน้นๆเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ผมให้แค่สามตัวนะ เป็นสูตรสำเร็จการเพิ่มยอดขายทุกกิจการ ทุก ทุกกิจการบนโลกนี้อ่ะ หนึ่งเพิ่มจำนวนลูกค้า สองเพิ่มยอดขายต่อหัว สามเพิ่มความถี่การซื้อซ้ำแค่สามตัวอ่ะลูกค้าผมให้เลยจบเลยแค่สามตัวนี้ลูกค้ายอดยอดขึ้นแน่นะครับทีนี้ไอรายละเอียดปลีกย่อยของมันแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับเพราะว่า แต่ละตัวเนี่ยอย่างเพิ่มจำนวนลูกค้าโอ้โหวิธีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าเราได้ทำหรือยังอ่านะครับตัวแรกก่อนลูกค้า เพิ่มจำนวนลูกค้าคือยังไงอะครับจำนวนลูกค้าก็คือจำนวนคนที่เดินเข้าร้านนั่นเรานั่นแหละหรือว่าถ้าทำเป็นออนไลน์ก็คือจำนวนคนที่เข้ามาสั่งซื้อสินค้ากับเราในเพจจะทำยังไง เขาก็จะต้องนะครับเกิดการรับรู้ก่อนว่าธุรกิจเราเนี่ยมันมีตัวตนเกิด มีตัวตนอยู่ นะครับต้องสร้างการรับรู้ให้ได้นะครับฉะนั้นใครที่เปิดร้านอยู่เนี่ยสิ่งแรกเลยเนี่ยที่จะทำให้ ยอดขายเพิ่มขึ้นได้เพิ่มจำนวนลูกค้าคือ เพิ่มการมองเห็นร้าน นี่สำคัญนะลูกค้า ฉะนั้นอันดับแรกเลยถ้าใครเปิดร้านเนี่ยป้ายมันต้องชัด แล้ววันนี้ใครบอกขายไม่ดีไปเดินไปดูก่อนป้ายเราเป็นไงวะเนี่ย นะฮะป้ายมันชัดไหมเออป้ายชัดดีนะแล้วลองเดินอีก สองถึงสามร้อย เมตรซิมันยังชัดอยู่ไหมนะครับ มันหรือมันโดนอะไรบังมันมีเต็นท์บังไหมมีเสาไฟฟ้าบังไหมมีต้นไม้บังไหมสร้างการรับรู้ก่อนเพราะถ้าจำนวนลูกค้าน้อยอะครับ ยอดขายมันจะเพิ่มได้ยังไงเห็นไหมลูกค้าว่าแค่เรื่องป้ายอย่างเดียวเห็นไหมฮะ เราพูดเสมอบอกว่าลูกค้าป้ายสำคัญมากนะครับป้ายเป็นอะไรที่สำคัญสุดๆแล้วนอกจากนี้นอกจากแค่ป้ายนะ ตัวโครงสร้างมันจะต้องสูงต้องโปร่งต้องเด่นต้องชัด ป้ายโครงสร้างนะฮะไฟไฟเนี่ยสำคัญมากอย่างเซเว่นเนี่ยเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ทำไมเขาเน้นเรื่องไฟเพราะเขารู้ว่าไฟเนี่ยมันจะทำให้คนมองเห็นฉะนั้นลูกค้าครับเน้นนะครับเพิ่มการมองเห็น ลูกค้าจะทำยังไงก็ได้ให้ร้านตัวเองเด่นที่สุดนะฮะ อย่างตึกแถวเนี้ยบ้านคนแถวเนี้ยเขาทาสีขาวกันลูกค้าทาสีชมพูสีแดงไปเลย เด่นไหมเด่นแน่นอนนะครับ มันก็จะเพิ่มจำนวนลูกค้าที่เข้ามาในร้านถูกไหมฮะเพราะถ้าเขาไม่รับรู้ว่าเฮ้ยมันมีร้านตรงนี้มาเปิดนะเป็นร้านยี่สิบบาทนะ คนจะเพิ่มในร้านได้ยังไงอ่านี่หลักการที่หนึ่งทำให้ร้านคุณเด่นนะฮะ สองลูกค้าโบชัวทำได้ไหม รถแห่แห่ไปเลยเปิดแล้วเปิดแล้วยี่สิบบาท อยู่ตรงไหนพูดไปขายอะไรพูดไปนะฮะรถแห่ไปเสร็จปุ๊บเอาคนไปแจกโบชัวด้วยแล้วของทัดดาวเรามีทำให้อยู่แล้วคืออีกอย่างหนึ่งเรายิง ad Facebook ให้ด้วยใครที่อยู่ในละแวกคลองห้าเนี่ยสมมติร้านลูกค้าตั้งอยู่คลองห้าเรายิง ad ส่งให้เลยขึ้น feed Facebook ทุกคนที่อยู่ในคลองห้าเลยเห็นนะสร้างการรับรู้ทำให้จำนวนลูกค้าเพิ่มขึ้น การการสร้างความรับรู้เนี่ยมันก็ต้องต้องทำให้มันแบบรู้สึกมันว้าวมันเด่นนะฮะอย่างการทำป้ายเนี่ยบางคนโอ้โหป้ายใหญ่มากเลย แต่การสื่อสารป้ายผิดอย่างเช่นเป็นทำทุกอย่างยี่สิบบาทนะตัวเลขยี่สิบนิดเดียวมองไม่เห็นซึ่งตรงนี้น้องเบนเขาดูแลให้อยู่แล้วเขาก็จะแนะนำลูกค้าอยู่แล้วบอกว่าป้ายเน้นเลขยี่สิบใหญ่ๆคืออ่านยี่สิบคำเดียวรู้เรื่องว่าขายยี่สิบแต่ ไปเขียนอะไรเยอะแยะไปหมดบางทีเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่อ่านด้วยเพราะมันยาวแต่เน้นยี่สิบตัวเดียวเลยทุกอย่างยี่สิบตัวเดียวเลยอ๋อรู้แล้วอ๋อนี่ร้านทุกอย่างยี่สิบการทำสื่อทุกประเภทนะลูกค้าเพิ่มจำนวนลูกค้าได้หมดนะฮะการสร้างการบอกต่อนี่อีกเหมือนกันเคยเห็นธุรกิจขายตรงไหมบอกเพื่อนมาสิเนี่ยได้ส่วนลดนะก็บอกต่อกันไปการสร้างการบอกต่อจะทำยังไงให้ลูกค้าเข้ามาในร้านแล้วแบบเฮ้ยเขาบอกต่อนะฮะเขารู้สึกว้าวกับการบริการเราแล้วเขาก็จะบอกต่อถูกไหมฮะข้อแรกนะผมสรุปให้ง่ายๆการเพิ่มจำนวนลูกค้านะครับวิธีการเพิ่มยอดขายในร้านก็คือเพิ่มจำนวนลูกค้าทำยังไงก็ได้ให้คนเดินเข้าร้านเพิ่มขึ้นให้คนมาดูเพจคุณเยอะขึ้นอย่างเช่นใน Facebook ก็คือการช่วยกันแชร์เห็นไหมยิ่งลูกค้าช่วยกันแชร์เยอะจำนวนคนที่จะมาเห็นเพจของคุณก็จะเยอะขึ้นเห็นไหมฮะ เพิ่มจำนวนลูกค้าเสร็จแล้ว เราทำยังไงต่อฮะ ข้อสองเพิ่มยอดขายต่อหัวนะครับลูกค้า เพิ่มรายการสินค้าในร้าน เนี่ยคือการเพิ่มยอดขายต่อหัวเหมือนกับร้านสมมติเปิดร้านชาบูไม่มีไม่ได้มีแต่ชาบูมีน้ำดื่มด้วยมีไอติมด้วยนะครับมีของฝากกลับบ้านด้วยเนี่ยคือการเพิ่มยอดขายต่อหัวคือเอา product เข้ามาในร้านให้ได้เยอะที่สุดนะครับอย่างเช่นขายยี่สิบบาทอยู่แล้วลองเอาจับราคามาขายเพิ่มไหมหรือยี่สิบบาทมันมีอยู่แล้ว มันสามารถมีอะไรเพิ่มได้อีกในยี่สิบบาท ก็ถ้าผมเดินเข้าไปในร้านที่มีของพันรายการเนี่ยผมอาจจะอยากได้สักร้อยรายการแต่ถ้าเดินเข้าร้านไหนที่มี สองพัน รายการผมก็อาจจะอยากได้เพิ่มสักสองร้อยรายการง่ายๆเลยข้อสองก็คือการเพิ่มยอดขายต่อหัวนะครับลูกค้ายิ่งจำนวนลูกค้าเยอะยอดขายต่อหัวคนหนึ่งที่เดินเข้ามาเนี่ยจากซื้อคนละยี่สิบกลายเป็นซื้อคนละห้าสิบเห็นไหมลูกค้าอ่ะผมคิดง่ายๆนะผมกดตัวอย่างให้ดูง่ายๆสมมุติจำนวนลูกค้ามีอยู่หนึ่งร้อยเจ้าซื้อคนละยี่สิบบาท สองพัน วันนี้ลูกค้าเข้าร้อยเจ้าซื้อคนละยี่สิบบาทเป็นเงิน สองพัน แต่ถ้าลูกค้าไม่เข้าเพิ่มเลยนะแต่เป็นซื้อคนละห้าสิบบาท ยอดขายก็เพิ่มเป็น ห้าพัน แต่ถ้าจำนวนลูกค้าเพิ่มด้วยอย่างเช่นวันนี้เข้าสองร้อยเจ้าแล้วก็ซื้อคนละห้าสิบบาทยอดขายหมื่นหนึ่งเห็นไหมลูกค้าง่ายๆแค่นี้ ฉะนั้นวิธีเพิ่มยอดขายต่อหัวก็คือมี product เพิ่มขึ้น นะฮะที่จะเสิร์ฟทุกความต้องการใครเข้ามาถามอะไรมีหมด ไม่ต้องสนใจยี่สิบบาทนั่นคือเหตุผลว่าทำไมร้านยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้ มีหลายราคาเพิ่มขึ้นเลยไม่ใช่แค่ยี่สิบละยี่สิบห้า สามสิบ ห้าสิบเพราะว่าที่เขาขายเกินราคาไม่ใช่ว่าเขาอยากขายเกินราคานะครับแต่เพราะลูกค้านั่นแหละมาถามหา แล้วคนนะครับหรือพ่อค้าแม่ค้าที่เขามองเห็นโอกาสแต่สิ่งที่พ่อค้าแม่ค้าชอบทำผิดพลาดเลยก็คือขายเกินราคาแล้วไม่ติดป้ายราคาบอกเรื่องนี้จะทำให้ผิดใจกับลูกค้านะครับฉะนั้นนะครับขายเกินราคาได้นะครับแต่ว่าต้องติดป้ายราคาให้ชัดเจนจริงใจกับลูกค้านะไม่ใช่มาวางปุ๊บบอกเฮ้ยอันนี้ห้าสิบบาทลูกค้าก็เสียใจนะฮะ แล้วจริงๆเนี่ยการเพิ่มยอดขายต่อหัวเนี่ยไม่ต้องมีสินค้ามากขึ้นก็ได้แต่ทำโปรโมชั่นก็ได้อย่างเช่นลูกค้าซื้อสิบชิ้นเนี่ยให้ส่วนลดสิบบาทซื้อยี่สิบชิ้นเนี่ยให้ส่วนลดยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นไปเห็นไหมฮะในเซเว่นเนี่ยเจอบ่อยมากเลยนะ การเพิ่มยอดขายต่อหัวเห็นไหมพอจ่ายเงินเสร็จปุ๊บขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะลูกค้าเคยเห็นอย่างนี้ไหมเพิ่มยอดขายต่อหัวนะครับ ผมทวนนะข้อหนึ่งเพิ่มจำนวนลูกค้าก็ไปเน้นเพิ่มการรับรู้เรื่องป้ายเรื่องสื่อทุกชนิดนะครับโปรชัวร์นะจะให้คนเดินแจกตามบ้านเลยก็ได้รถแห่นะครับวิทยุนะครับได้หมดเลยนะครับโฆษณาใน Facebook ได้หมดเลยนะนี่คือเพิ่มจำนวนลูกค้าเพิ่มยอดขายต่อหัวนะครับก็คือเพิ่มรายการสินค้าในร้านคือทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้านะครับหนึ่งคนที่เดินเข้ามาเสียตังค์ให้เราได้เยอะที่สุดมาสองข้อผ่านไปแล้วนะข้อที่สาม เพิ่มความถี่การซื้อซ้ำทำยังไงก็ได้อะให้อาทิตย์หนึ่งเขามาซื้อกับเราทุกวัน หรือให้กลับมาซื้อทุก สองสาม วัน ลูกค้ามานะครั้งเดียวหายไปครั้งเดียวหายไปยอดมันจะเพิ่มได้ยังไงถูกไหมครับไอ้คนใหม่ก็มาแทนคนเก่าอยู่อย่างเงี้ยแทนที่จำนวนวอลลุ่มจะเพิ่มขึ้นมันก็ต้องคนเก่าก็ยังอยู่กับเราคนใหม่ก็มาเพิ่มขึ้นเนี่ยคือฐานลูกค้าใหญ่ขึ้นยอดขายก็จะเยอะขึ้นเนี่ยนะฮะ เพิ่มความถี่การซื้อซ้ำทำยังไงเพิ่มระบบโปรโมชั่นนะระบบโปรโมชั่นคืออะไร ระบบโปรโมชั่นก็คือระบบที่ ลดแลกแจกแถมทำให้ลูกค้ารู้สึกว้าวนะรู้สึกอยากกลับมาซื้อนะและระบบนี้ก็ต้องมีการสื่อสารออกไปนะโปรโมชั่นนะครับว่า มีเรามีโปรโมชั่นซื้อสิบแถมหนึ่งเนี่ยอุ้ยเขาเห็นว่าอุ้ยคุ้มจังเลยรีบกลับมาซื้อเห็นไหมฮะระบบสมาชิกนะครับอย่างเช่นการทำแต้มสะสมอ่าให้เขารู้สึกพิเศษกว่าคนอื่นว่าอย่างเซเว่นมีการทำอะไร all member ไปเติมน้ำมันนะฮะ ที ที Max Card ทำไมทุกที่เขาต้องมี member เพราะอย่างนี้ไงครับเพิ่มความถี่การซื้อซ้ำทำให้ลูกค้าเขารู้สึกแบบพิเศษอ่าเขาก็จะได้เป็นลูกค้าที่จงรักภักดีกับเราไม่ไปซื้อเจ้าอื่นนะฮะ เพิ่มมาตรฐานการบริการเพิ่มคุณภาพการบริการลูกค้าพึงพอใจเขาก็อยากจะกลับมาซื้อนี่อีกตัวหนึ่งนะฮะทำสื่อกิจกรรมต่างๆร่วมกับลูกค้านะครับอ่าอย่างมีการ รับบริจาคเพื่อเอาไปให้มูลนิธินั้นมูลนิธินี้อ่าตะกี้ผมพูดว่าอะไรล่ะครับลูกค้า ลูกค้าเข้าร้อยเจ้า คูณยอดขายต่อหัวยี่สิบเจ้า สองพัน บาทอ่ะแล้วอันนี้สมมุติอันนี้ต่อวันนะฮะแต่ถ้าสมมุติเนี่ยมันได้อย่างเงี้ย เดือนละครั้งมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมลูกค้าความถี่การซื้อซ้ำเนี่ยมันต้องเกิดยิ่งบ่อยยิ่งดียิ่งเขากลับมาซื้อทุกวันได้ยิ่งดีนะลูกค้านะ ทำยังไงก็ได้ให้ นะครับ ลูกค้าพึงพอใจที่สุดทำยังไงก็ให้ลูกค้ารู้สึกอยากจะมาที่ร้านมากที่สุดอ่าลูกค้าไปนึกได้เป็นอีกร้อยเรื่องเลยนะวิธีที่จะทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อได้มากที่สุดซื้อร้อยชิ้น นะฮะ ลด ร้อยบาทอ่าอะไรก็ว่าไปนะครับลูกค้าสามตัวนะฮะวิธีเพิ่มยอดขายในร้านยี่สิบบาทแบบเห็นผลทันทีผมทวนนะหนึ่งเพิ่มจำนวนลูกค้าสองเพิ่มยอดขายต่อหัวสามเพิ่มความถี่การซื้อซ้ำแค่นี้ลูกค้าจบลูกค้าจำแค่สามข้อไม่ต้องไปเรียนหลักการอะไรแค่สามข้อนี้นะ แค่สามข้อนี้คือจบเลยจริงๆอ่ะการทำการตลาดมันมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะลูกค้า ผมเสริมผมเสริมนะฮะ อันนี้ส่วนมากที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นสื่อกิจกรรมทางออฟไลน์ก็คือสิ่งที่เราทำหน้าร้านแต่จริงๆอ่ะในโลกออนไลน์อ่ะมันมีกิจกรรมที่สามารถเพิ่มจำนวนลูกค้าเพิ่มยอดขายต่อหัวเพิ่มความถี่การซื้อซ้ำได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งแฟรนไชส์ทัดดาวของเราเนี่ยมีทำให้ด้วยนะฮะอย่างเช่นโฆษณาใน Facebook การปักหมุดบน Google Maps เดี๋ยวนี้คนใช้ Google Maps เยอะมากนะลูกค้าบางทีเข้าไปแค่เข้าไปเล่นๆไม่ได้กะไปดูอะไรแล้วเห็นเฮ้ยมีร้านยี่สิบบาทมาเปิดด้วย แล้วพอเขาจะเดินทางมาที่ร้านสมมุติเดินทางมาไม่ถูกก็แค่เปิด จี พี เอส เนี่ยทัดดาวเราทำให้อยู่แล้วนะโฆษณาบน Facebook เอ่อ แล้วก็ปักหมุดให้บน Google นะครับพอเสร็จปุ๊บเราเดี๋ยวนี้เรามาสร้างเพจให้อีกไอ้ที่เป็นบริการตัวใหม่ที่ผมบอกนะ สร้างเพจให้ลูกค้า นะครับ เวลาเขา search ยี่สิบบาทในตำบลคลองหลวงก็ขึ้นเลยว่ามีร้านยี่สิบบาท search จากใน Facebook นะลูกค้าการทำการตลาดอ่ะ เอ่อมีลูกค้าหลายท่าน ถามการทำการตลาดออนไลน์ควรเลือกช่องทางไหนดีทำไปเลยทุกช่องทาง เราไม่รู้ว่าใครเขาจะใช้หรือเห็นจากแพลตฟอร์มไหนบ้างนะฮะอย่างใน Facebook คนก็มองเห็นได้จากใน YouTube คนก็มองเห็นได้จากในเว็บไซต์หรือ Google คนก็มองเห็นได้ถูกไหมครับทำไปเลยฮะลงทุนกับการตลาด ลูกค้าควรลงเยอะๆกับการตลาดเพราะการตลาดทำให้เงินเข้า นะครับ เวลาเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยหรือว่าทำอะไรก็ช่างนั้นลูกค้ารู้ไหมว่า กิจกรรมทางการขายเนี่ยสำคัญมากนะฮะแทบจะสำคัญที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำเงินเข้าร้านนะครับ ถ้าเงินไม่เข้าร้านเอาเงินที่ไหนมาพัฒนาองค์กรเอาเงินที่ไหนมาพัฒนาระบบ จะเอาเงินที่ไหนนะครับมาต่อยอดธุรกิจตัวเองถูกไหมฮะฉะนั้นกิจกรรมทางการขายเนี่ยถึงสำคัญที่สุดไอ้สามเรื่องที่ผมบอกเนี่ยเพิ่มจำนวนลูกค้าเพิ่มยอดขายต่อหัวเพิ่มความถี่การซื้อซ้ำเนี่ยเป็นกิจกรรม นะเกี่ยวกับการตลาดทั้งหมดเลยนะลูกค้าต้องลงทุนกับมัน ทุกวันนี้ทัดดาวเรายอมเสียค่าโฆษณาเนี่ยเยอะมากครับ เพราะว่าเรามองว่ามันเป็นกิจกรรมทางการขายแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ สื่อหรือโฆษณาอะไรออกไปยังไงนะฮะกลับมาเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับคือไม่ใช่ว่าลูกค้า walk in เข้ามาแล้วเฮ้ยมันเป็นคนละเรื่องกับที่ดูมาเลยอันนี้ก็ไม่ได้นะฮะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆสามข้อนะลูกค้าครับ เพิ่มยอดขายดูแค่นี้เลยนะครับฝากด้วยนะลูกค้าตอนนี้ทัดดาวเราเป็นเจ้าเดียวนะครับที่มีสินค้าโชห่วยเข้ามาใน แฟรนไชส์ยี่สิบบาทนะครับเดือนนี้เนี่ยถ้าใครสนใจนะฮะลูกค้าซื้อแค่ตู้แช่ของเราสินค้าในตู้แช่เนี่ยเราแถมให้หมดเลย พวกน้ำดื่มในตู้แช่เราแถมให้ทั้งตู้เลยลูกค้าคือไม่ต้องลงทุนเรื่องสินค้าเลยในตู้แช่นะครับ อ่ะโอเคลูกค้ายังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขายดีเฮงๆในเดือนแห่งความรักนะครับแล้วก็จะบอกว่ารักลูกค้าทุกคนนะครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ